สวัสดีครับผมก็มาพบกันต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เอฟเฟกต์ตัวที่2ครับ เราขยับกันเข้ามาใกล้ๆนิดนึง ฮัชชาฮัชชา tuner ครับ Sonic Research ตัว Turbo Tuner ตัวนี้เด็ดดวงมากครับ ตรงมาก จนไม่รู้มันจะตรงไปไหน ปรับได้หลายโหมดมาก แต่ไม่เคยปรับครับ กลัวจำไม่ได้ อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ จัดกันไปเลยดีกว่า ป้าบ เอฟเฟกต์ตัว tuner ตัวนี้เวลาเราเปิดใช้เนี่ยมันจะ mute เสียงด้วยนะครับ ก็คือจะไม่มีเสียงกีตาร์เลย ผมจะเวลาตั้ง tuner เนี่ยผมจะปรับ pick up ตัว bridge นะครับ ผมจะตั้งแฟลตไว้ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ตั้งอพาร์ตเมนต์ ชอบแฟลตครับ นี่ครับ เวลาถ้าเกิดสายมันหย่อนมันก็จะหมุนไปทางซ้าย สายมันตึงมันก็จะหมุนไปทางขวา ทีนี้เทคนิคการตั้งก็คือเราจะตั้งจนกว่าไอ้ที่มันหมุนเนี่ย หยุด หรือช้าลงครับ เพราะว่าต้อง ทำใจกับตระกูล Gibson นิดนึงคือเนื่องด้วยตัว nut เขาเนี่ยมันเป็นพลาสติก ซึ่งมันจะมีความหนืดอยู่แล้วด้วย มันก็เลยจะให้ตรงเป๊ะๆเลยอาจจะเป็นไปได้ยากครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ สาย3ครับ สาย4ครับ สาย5นะครับ สาย6ครับ ทีนี้แต่ข้อเด็ดของเขาเลยคือไวมากครับ สังเกตตามโน้ตนะครับ G sharp นิดๆ A นะครับ ยก รอเลยไหมครับ นี่ครับ เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับผม ก็ tuner ที่ผมเลือกใช้ครับ Sonic Research Turbo Tuner ST 200 ขอบคุณครับ